งานนี้ต้องบอกว่าเป็นไปตามคาดไม่มีผิดนะครับเมื่อนางตัวดีหรือว่าป้าตัวป่วนคนนี้นะครับซึ่งเป็นตัวเปิดชี้หน้าด่าทหารไทยว่าล้ำเขตแดนจนทำให้สถานการณ์เนี่ยลุกลามทหารกัมพูชาก็รับลูกแห่กันขึ้นมากว่าหนึ่งกองร้อยแล้วก็พูดว่าจะตั้งปืนใหญ่จนทำให้ทหารต้องสั่งอพยพนักท่องเที่ยวนะครับก็เป็นแผนการปั่นป่วนสร้างคอนเทนต์ชัดเจนแล้วพูดเอาไว้ไม่มีผิดนะครับเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการ ยกย่องสรรเสริญในหมู่อินฟลูเอนเซอร์เพจ เฟซบุ๊ก ของเขมรนะครับบอกว่านี่คือวีรสตรีของชาติก็เหมือนกับคล้ายๆกับจ่าสมครกอ่ะนะที่ได้ตังไปแปดสิบแปดบาทนะกาแฟซองหนึ่งแล้วก็อะไรอีกอ่ะ ทุเรียนสองลูกนะครับอะไรก็ว่างเขาไปนะมีวีรบุรุษแล้วนี่ก็ต้องมีวีรสตรีนะคือชัดเจนครับว่าวางแผนกันมาเพื่อสร้างความปั่นป่วนกะจะเอาคืนไงที่โดนไอ้อดีตทหารพรานของไทยต่อยทหารเขมรน่ะ นะแต่ว่าคงไม่กล้าถึงขนาดจะต่อยทหารไทยคืนก็เลยชี้หน้าด่าสร้างความปั่นป่วนวุ่นวายรับลูกกับทหารเขมรนะครับปลุกกระแสชาตินิยมเนี่ยฮะเนี่ยล่าสุดนะครับมีรายงานบอกว่าตอนนี้ระดมทุนกันจะมอบรางวัลให้กับป้าคนนี้เนี่ยนะครับ เจ็ดพันสี่ร้อย เลียวครับ เจ็ดพันสี่ร้อย เรียวหรือประมาณหกสิบบาทไทยครับ สมครกได้ไปแปดสิบแปดบาทอันนี้ได้หกสิบบาทน้อยกว่าสมครกนะคุณผู้ชมเห็นไหมครับมันเป็นแผนตื้นๆมันเป็นลูกไม้ตื้นๆนะครับที่มัวแต่จะสร้างความปั่นป่วนเอาคอนเทนต์ยั่วยุไปเท่านั้นแหละนะช่วยตีแผ่ข่าวนี้เนี่ยไปกับประชาคมโลกนะช่วยแชร์กันไปเยอะที่สุดนะครับว่าไม่มีอะไรเลยครับนี่คือ นี่คือ ดี เอ็น เอ นะแผนการของฮุนเซนนะที่พยายามปั่นเรื่องของการล้อมลงล้อมรั้วอะไรต่างๆนานานะครับนี่ล่าสุดมันก็คือถูกแฉละว่าเจตนาที่แท้จริงก็คือสร้างความปั่นป่วนกะเอาคืนไทยแล้วเธอก็ได้รับการยกย่องให้เป็นวีรสตรีหกสิบบาทตามฟอร์มครับ สนับสนุนยุคนสนับสนุนสินค้าชุมชน หมูทุบจากพรหมบุรีที่สิงห์บุรีนะฮะสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาห่อละห่อละ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกรัมนะครับเป็นสินค้าใหม่นะครับ เป็นสินค้าใหม่อยากสนับสนุนทีมข่าวสนับสนุนยุคนสนับสนุนชุมชน อ่ะขายของเลยนะครับหมูทุบนี่คุณผู้ชม เนื้อเนื้อเน้นๆเลยนะนี่สินค้าตัวใหม่นะฮะได้มาจากชุมชนที่พรหมบุรี สิงห์บุรีนะครับอร่อยมากนะเนี่ยฮะ นะ อืม ชุดละร้อยสามสิบเก้า สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ที่ทีมงานเขาแปะเอาไว้หมูทุบ นะครับชุดละร้อยสามสิบเก้า น้ำหนักร้อยสามสิบกรัมบวกๆเนี่ยฮะ ผมกินแทนข้าวแทบทุกเช้าเลยนะครับช่วงนี้เนี่ยอืม อืมนะเป็นสินค้าชุมชน นะครับผมก็จุดยืนชัดเจนนะครับสนับสนุนสินค้าชุมชน หมูทุบ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทน้ำหนักร้อยสามสิบกรัมบวกๆนะครับ อร่อยมาก เห็นไหมฮะเนื้อเนื้อเน้นๆเลย นะครับ เข้ามารับชมข่าวช่วงท้ายผมก็ขออนุญาตนะครับ ขายของขายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนกันสักหน่อย นะครับ เนี่ย ชุดละเอ่อชุดละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าอันนี้หมูทุบนะหมูทุบจากพรหมบุรีเลยนะของดีของอร่อยนะครับ ของดีของอร่อยจากพรหมบุรีที่สิงห์บุรีนะครับทำสดใหม่เสมอสนับสนุนทีมข่าว หลายคนเอ่ออยากจะบริจาคเงินอยากจะช่วยเหลือผมไม่เอานะครับนะผมก็ไม่เอาดีกว่า นะครับเอาสินค้าชุมชนมาสนับสนุนชุมชนเอามาคุณผู้ชมได้ของดีของใช้ของกินที่สุดยอดที่มีคุณภาพที่คัดเลือกจากผมแล้วได้สนับสนุนพ่อแม่พี่น้องประชาชนชุมชนคนไทยเหมือนกันเนี่ยนะครับแล้วผมก็ได้มีรายได้ส่วนหนึ่งเอามาทำข่าวนะเอามาสนับสนุนทีมข่าวน้องๆทีมงานนะหรือจะเอานี่ฮะอันนี้เป็นหมูแผ่นนะ